ครับผม พบกับเราครับ ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบครับผม มาทำอะไรครับผม เป็นฮะทำอะไรนี่
มาเหยียบที่ให้บริษัทครับ
อ๋อ อันนี้คือที่นอนของพวกเรานะครับ ดูที่นอนนะครับ
นอน ดูมากครับ
หรูกว่าบ้านผมอีกครับ <laughs> โอ้เป็นบารมีมากเลยนะครับในที่ผมมาอยู่แบบนี้นะผมไม่เคยว่าอยู่ห้องอะไรที่สวยๆหรูๆอย่างนี้นะครับ
ครับ
ดูครับหรูมากเลยนะครับ
มันก็เหมือนกับโรงแรมเลยครับ
ใช่ครับมันโรงแรมเลยน้องฟู
รีสอร์ทครับ
จินอนกี่รอบแล้วนี่
ประมาณหลายรอบแล้วครับ
คือเจ้าของบริษัท ลุงทรัพย์ค้าเหล็กนะครับ แกอยากเอาช้างมาเหยียบบ้านนะครับ
ครับก็เหมือนกับมาพักผ่อนเลยครับ
เหยียบบ้าน ใช่ไหมเหมือนกับพักผ่อนแกจะทำบุญบ้านด้วยนะครับบุญบ้านก็เลยเอาช้างมาเหยียบบ้านให้ร่มเย็นเป็นสุขนะครับ
ไม่ได้เฮเลยครับ ใช่ครับไม่ได้เฮครับ
ครับไม่ได้แห่ครับยืนเฉยๆนะครับมายืนเฉยๆนะครับ ดูที่อยู่ของเขานี่โอ้ดีมากเลยนะครับอย่างรู้ครับ
อลังการครับ
ตู้กระจกเลยครับกระจกรอบเลยนะครับนี่ ฝั่งนู้นก็นู่นครับสีทับไทยกับพลายแก้วอยู่ฝั่งนู้นครับผม
มีแอร์ด้วยครับ
เดี๋ยวเราไปดูว่า ไอ้พ่อใหญ่สีทับไทยกับพี่แก้วจะ อยู่ยังไงกันนะครับนี่ไปโฟจิ
ไปครับ
ไป ตามมา นี่ครับ พ่อใหญ่ โอ้
ตอนนี้ก็มาแล้วครับ
ชิวๆอันนี้ไม่ใช่พรมนะครับเป็นสแลมนะครับ
ครับ
<laughs> ควานพ่อไม้ทำอะไรครับควานพ่อไม้
โอ้สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไลฟ์สดนะครับ
คลิปครับ
ผมกำลังตัดต่อคลิปอยู่ครับ
โอ้ เป็นไงครับช่วงนี้ บรรยากาศเป็นไงดีไหมครับนี่
โอ้สุดยอดมากเลยครับผม
เป็นบารมีเนาะพวกเรานี่ ถือว่ามาพักผ่อนนะครับ
คนในที่ที่แบบว่า
รู้หราอลังการมากผม โอ้ครับ ที่อยู่นี่อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ พี่แก้วยืนหลับแล้วลูก นี่พี่แก้วของเราก็ ดูครับ พ่อใหญ่สีทับไทยครับผม อันนี้คือห้องของเรานอนนะครับนี่ ห้องเรานอนนะครับนี่เป็นตู้กระจกหมดเลยนะครับ นี่อาหารการกินครับ นี่ครับอ้อย อุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ ก็ขอขอบคุณไปทาง เจ้าภาพด้วยนะครับ ที่ พานำช้างพ่อใหญ่กับ พ่อใหญ่ พลายแก้วมา กินไปกินไป อร่อยครับ อร่อย <laughs> อร่อยครับ ไปแก้วครับ ไปแก้วครับ เขาปูสแลมไว้ให้อย่างดีเลยนะครับนี่ ปูสแลมให้อย่างสวยเลยนะครับ ก็ แกเป็นคน ใจดีมากเลยนะครับ ผมว่าใจดีมากเลยครับ เพราะเป็นครั้งแรกของเรานะครับ ที่เรามาอยู่แบบนี้เราไม่เคยมาอยู่แบบนี้นะครับ ขนาดที่นอนนี่ โอ้ดีมากเลยที่นอนนี่อย่างดีเลยนะครับ หรูกว่าอยู่ในบ้านผมอีกนะครับนี่อย่างหรูเลยครับ ดูอาหารการกินมีน้ำพร้อม ช้างก็ มีความสุขครับ ก็เห็นช้างมีความสุขผมก็มีความสุขด้วยนะครับ ดูพี่แก้ว ก็บางครั้งก็มีเมื่อยบ้างนะครับเล็กๆน้อยๆ แต่เมื่อยมากๆเราก็พักผ่อนนะครับ เราไม่ได้ ฝืนนะครับ เราก็พักผ่อนนะทั้งช้างทั้งคนเลยครับ เมื่อยเหมือนกันครับ แต่ถือว่าเรามาพักผ่อนอยู่ ที่อย่างหรูเลยครับหรูมากเลยนะครับ เป็นบริษัท ที่เกี่ยวกับเหล็กนะครับค้าเหล็กนะครับ ก็มีรถ10 ล้อ ประมาณ10 กว่าคันนั่นครับ แล้วก็มีแมคโครดูดเหล็กครับ ประมาณเยอะเลยครับ แกใจดีมากเลยครับ เจ้าของแกนะครับ อย่ายืนหลับนะลูก ห้ามยืนหลับ เอ๊ะโซดา โซดาแล้วโซดา มาครับ ลองท้อง โอ้โมจิได้อะไรครับ
ผัดกะเพราหมู
โอ้
กุ้ง
ถูกใจเลย ถูกใจไหมลุง
ใช่ครับผม เกี๊ยวเงาะครับเกี๊ยวเงาะ
อะไรเครื่องเงาะ ฮะกุ้งไง
กุ้ง lobster
เคยเห็นบ่หน้าตายังไง เคยเห็นอยู่บ่
เฮ้ย
หน้าตาเป็นยังไงกุ้ง lobster นะ
เป็นนี้ครับ
โอ้ เป็นครั้งแรกเหมือนกันนะครับนี่ครั้งแรกของผม ครั้งแรกของผมกับพี่แก้วนะครับ ทั้งอาหารการกินทั้งที่อยู่อาศัยนี่สมบูรณ์มากเลยครับ ทั้งน้ำทั้ง น้ำควาญน้ำช้างนี่โอ้สุดยอดครับ เดี๋ยว ดูครับ ก็มีเมื่อยธรรมดาแหละครับ โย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 เป็นไรนั่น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  ทำไรอย่างนั้นนะ ฮะ ห้าวบ่พี่แก้วนี่ห้าวบ่ ก็ FC อยู่แถวๆนี้ก็แวะมาหากันได้นะครับ พรุ่งนี้ยังอยู่อีกวันหนึ่งนะครับ พรุ่งนี้ยังอยู่อีกวันหนึ่งครับ พักผ่อนจริงๆนะครับพักผ่อน ดูครับ ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับนี่ ก็สำหรับทริปนี้ครับอย่าลืมติดตามกดไลค์ กด Subscribe ให้ช่องกวยอาเจียงพลายแก้วศักใบด้วยนะครับ วิถีชีวิตคนกับช้างที่พึ่งพาและผูกพันมายาวนานครับผม สวัสดีครับ อ้าวแก้วสวัสดีครับมาเร็ว ครับหน่อย ครับ ดังๆ ครับ ฮี ครับนี่ ครับหน่อยเร็วครับครับ ครับผม